สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของ Ford นะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะว่าเป็นรุ่นไหนค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ รุ่น XLT นะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้ากันไปบ้าง ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้นุ้ยได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้ลูกค้านะคะสำหรับตัวกระจังหน้าตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ ว่าอยากได้ตัวหนังสือเป็นสีอะไรนะคะ มาในส่วนของด้านบนค่ะ ด้านบนตัวนี้นะคะนุ้ยได้ติดตัวสกู๊ปให้ลูกค้าตัวนี้เป็นสกู๊ป two-tone นะคะ ทรงสูง ส่วนในส่วนของสกู๊ปตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าอยากได้เป็นสีดำล้วนหรือว่าเป็นแบบ two-tone นะคะ มาในส่วนของไฟหน้าเลยค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ นุ้ยติดตั้งตัวครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ คิ้วล้อตัวนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กังวลว่าคิ้วล้อตัวนี้ขับไปจะหลุดไหม ไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ เพราะเราได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ มาในส่วนของแม็กยางกันบ้างค่ะ แม็กยางตัวนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ มาพร้อมยางแม็กซิสนะคะ มาในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ลายสติกเกอร์กราฟิกนะคะนุ้ยมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ หรือลูกค้าจะออกแบบให้เองก็ได้นะคะ ในส่วนของสีสติกเกอร์นั้นลูกค้าแจ้งได้เลยว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ เราตัดตามใจลูกค้าเลย เช่นเคยค่ะ ทุกคันต้องให้ค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ข้อดีของตัวนี้คือเวลาที่ลูกค้าเปิดรถนะคะ เอ่อ เวลาเราใส่แหวนหรือเล็บอะไรเงี้ย มันจะไปไปข่วนตรงตัวรถมันทำให้เป็นรอย แต่พอเราใส่ตัวนี้ เอ่อ จะทำให้รถไม่เป็นรอย มาในส่วนของด้านบนค่ะ คิ้วกันสาดค่ะ ตัวนี้ ทุกคันค่ะ นุ้ยติดคิ้วกันสาดให้ทั้งหมด สี่ ชิ้น มาในด้านบนกันบ้างค่ะ ราวหลังคาค่ะ ราวหลังคาตัวนี้เลือกลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนนะคะ ในส่วนของราวหลังคาเราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะ จะเป็น เอ่อ เก้าสาม เอ็ม แล้วก็ยึดด้วยซิลิโคนนะคะ มาในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะ roll bar เหล็กนะคะ เป็นแบรนด์ Outlander นะคะ เป็น roll bar แขนยาวนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ มาเลยค่ะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มความดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ด้านหลังตรงนี้ลูกค้าจะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้นะคะ แจ้งนุ้ยมาได้เลย มาที่ตัวเบ้ารองมือเปิดด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบดาบนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ชอบแบบดาบนะคะ สามารถแจ้งนุ้ยมาได้เลยสามารถเอาดาบออกได้ มันก็จะเหลือแค่เท่านี้ สำหรับกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเดิมๆนะคะ มากับตัวรถนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ แต่งแบบเรียบๆนะคะ แต่ก็เท่ได้เหมือนกันสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากสอบถามโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าชุดแต่งนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในคลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ